คำว่านรก มาจากคำว่านิระ แปลว่าปราศจาก และคำว่าอายะ แปลว่าความเจริญ เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้คำว่า นรก ซึ่งหมายถึง ภูมิที่ปราศจากความสุขสบายโดยสิ้นเชิง เหล่าสัตว์นรกที่บังเกิดขึ้น ย่อมไม่มีโอกาสที่จะได้รับความสุขสบายเลย แม้เพียงนิดเดียว นรกนั้น มี8ชั้น ชั้นหนึ่งหนึ่ง ประกอบด้วย มหานรก1ขุม อุสธานรกมี4ทิศ ทิศละ4ขุม รวม16ขุม ยมโลกมี4ทิศ ทิศละ10ขุม รวม40ขุม รวมชั้นหนึ่งหนึ่งมี57ขุม เมื่อรวมแล้ว นรก8ชั้น จึงมีทั้งสิ้น456ขุม เมื่อขยายความโดยละเอียด นรกชั้นที่1ถึง7แต่ละขุม จะประกอบด้วยแดนในการลงทัณฑ์ทรมานอยู่7แดน เกิดจากการทำบาปกรรม7อย่างคือ แดนที่1กรรมปาณาติบาต คือฆ่าสัตว์ ฆ่ามนุษย์ รวมทั้งเบียดเบียนประทุษร้ายร่างกายด้วยวิธีการต่างๆแดนที่2อทินนาทาน คือลักทรัพย์ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ รวมถึงการคดโกงละเมิดสิทธิ์และทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น แดนที่3กาเมสุมิจฉาจาร คือประพฤติผิดในกาม ล่วงละเมิดทางเพศในบุคคลที่มีเจ้าของหวงแหน แดนที่4มุสาวาทคือพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบ ตลอดจนนินทาว่าร้ายและหลอกลวง แดนที่5สุราเมรยะ คือดื่มสุราเมรัย เสพสิ่งเสพติดต่างๆ แดนที่6การพนันชนิดต่างๆแดนที่7เที่ยวกลางคืน มัวเมาในอบายมุขทุกชนิด ส่วนในนรกชั้นที่8นั้น มีสำหรับผู้ที่ทำอนันตริยกรรม5อย่าง คือฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต และทำสงฆ์ให้แตกกัน ในชั้นที่8นี้ ยังมีบาปกรรมพิเศษ ที่นอกเหนือจากอนันตริยกรรมอีก คือพวกที่ทำกรรมอย่างตลอดต่อเนื่องอยู่เป็นประจำ ไม่มีวันว่างเว้นจากการประกอบกรรมชั่วนั้นเลย ด้วยจิตที่ดำมืด เช่นพวกชอบฆ่าทำร้าย ใส่ร้าย ด่าว่า ยุยง ผู้ที่มีคุณธรรมคุณวิเศษ ประกอบกรรมเช่นนี้อย่างอุกฤษจนจัดว่าเป็นกรรมหนัก จึงจัดรวมอยู่ในนรกชั้นที่8นี้ด้วย นรกขุมที่8นี้ จึงมีแดนแห่งการลงทัณฑ์ทรมานอยู่6แดน เกิดจากทำอนันตริยกรรม5อย่าง และกรรมที่ทำอย่างต่อเนื่องไม่มีระหว่างเลย จนเป็นกรรมหนักอีก1อย่างรวมเป็น6อย่าง การที่มนุษย์จะต้องตกนรกชั้นไหนขุมไหน รับกรรมเป็นเวลามากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับบาปกรรมที่ทำนั้น มันมีมากหรือน้อยอย่างไร เช่นถ้าทำกรรมปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ที่มีคุณน้อย ผลของบาปกรรมก็น้อย เมื่อต้องตกนรกก็จะอยู่ในชั้นที่ตื้น และอายุของสัตว์นรกก็จะสั้น แต่ถ้าฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ที่มีคุณมาก ผลของบาปกรรมก็จะมาก เมื่อต้องตกนรกก็จะอยู่ในชั้นที่ลึกกว่า และอายุของสัตว์นรกก็จะยืนยาวกว่า มนุษย์บางพวกฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ที่มีคุณมาก และยังทำต่อเนื่องอยู่เป็นนิจ ด้วยจิตที่เศร้าหมอง ก็จะไปเกิดในนรกชั้นที่8อเวจีมหานรกแดนที่6เช่นนายโคคาต นายจุนทสูกริกเป็นต้น ดังนั้นการที่จะตกนรกชั้นไหน อายุสัตว์นรกจะมากหรือน้อย ก็ต้องขึ้นอยู่กับจิตที่เศร้าหมองตอนใกล้จะตาย และบาปกรรมที่ทำว่าหนักหรือเบาเป็นตัวกำหนด การฆ่าสิ่งมีชีวิตก็สามารถทำให้ตกนรกชั้นที่ลึกกว่ากรรมสุราได้ ถ้าหากกรรมฆ่าสัตว์นั้นแรงกว่า เช่นทำเป็นอาจิน หรือฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ที่มีคุณมาก หรือกรรมสุรา ก็สามารถทำให้ตกนรกชั้นที่ลึกกว่าการฆ่าสิ่งมีชีวิตได้ ถ้าหากการดื่มสุรานั้น เป็นกรรมที่ทำเป็นอาจิน อันเป็นเหตุที่ทำให้ประกอบบาปกรรมอื่นตามไปด้วย